สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งกับ Mr.Spoie นะครับกับ GAME PUDDLE นะครับผม GAME น้ำ นะครับผม โอเคครับ ก็เป็น GAME ฝึกสมองนะครับ เอาละครับก็ฝึกยังไงมาดูกันดีกว่านะครับผม Coffee Break เวลาแห่งการทาน กาแฟ ของเหลวกาแฟ เทคนิคอะไรอ่ะ ไม่รู้ไฟ เอ้ยว่าแต่ เอียงโต๊ะอ๋อโอเค เอียงของเหลวไป ส่งของเหลวไป ไม่ใช่ส่งของครูนะส่งของเหลวไป ของเหลวที่อยู่ตรงหน้า จะถึงทางออกแล้ว เล่นไงเนี่ย อ๋อเรียบร้อย ผ่านอย่างง่ายดาย คือมันง่ายมากไง อ่ะ next level โดนน้ำ liquid ต่อไปเป็นน้ำเปล่า ของเหลวเป็นน้ำเปล่า radical เป็นอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะเล่นเลย ต้องเอียงอะคอยเอียง ให้มันกดได้สองปุ่ม แล้วมันก็จะลงไป พอเลยไปเลยแม็กเบเกอร์ เฮ้ยเอ้ยเอียงเอียงไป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 ไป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  เอียงไปเอียงไป เอียงไปไอ้ บ้าใช่ไหมเลย คือมันโดนความร้อนไงต้องรีบไป ไม่งั้นระเหยหมด <laughs> โอเค ไปเลย โอ้ย โดนดักอ่ะ โอเค ปริมาตรหมดแล้ว เมื่อกี้มาแรงแซงทางโค้งนะครับ โอเค ไปทางซ้ายก่อน ปิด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 แล้วก็ไปทางขวา แล้วก็ไปทางซ้าย แล้วก็ไปทางขวา เช่ เฮ้เฉียด รอปล่อยตัวฮะ โอ้ยโอ้ยนิดเดียวก็ไม่ให้เหรอ ผ่านแล้ว ทอง เงินดิ ได้เงินเลย เอาไว้ใช้จ่ายนะครับ ไม่ใช่ <laughs> เย่ ไปสิครับ เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ยอย่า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  งานนี้ต้องประคองกันนิดนึง เฮ้ยเชีย ไปเลย โอ้โห น้ำเสียหมดเลยเหรอ มีแค่นี้เอง จบ เพียงแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่า เราต้องเอามาให้หมด ใช่หรือเปล่า ใช่ฮะ เพียงแต่ว่ามันยากเท่านั้นแหละ เราต้องเอาไอ้พวกน้ำพวกนี้มาให้หมดนะ แล้วก็มันเกาะกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วจอเนี่ย โอ้ย นั่นไง นั่นไง ไอ้บ้าเอ้ย มันลวกน้ำตัวไปหมดแล้ว มันทำให้น้ำผมเป็นน้ำร้อนหมดแล้ว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปชาร์จตรงนี้ก่อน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 อย่าเพิ่งไป ชาร์จตรงนี้ก่อน โอเค ไปได้เลยแม็กเบเกอร์เวฟเวฟ โอเค ชาร์จตรงนี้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  โอเค ปล่อยตัว ปล่อยตัวครับปล่อยตัวไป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 แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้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  โอ้ยไปทันแล้วไปเลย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  ไปเลย ไปเลยไปเลยครับแม็กเบเกอร์ไปเลยไปเลยไปเลย กลายเป็นมังกรน้ำ ชะลอไปเลย ชะลอไปชะลอไปเอ้ย ชะลอไป โอเค ผ่านครบหมดแล้วเนี่ย โอเค คราวนี้สวยคราวนี้สวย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  สวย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  โอ้โห โอ้ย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 โอ้โห เหรียญทองครับ ไปเลย ก็ขอบอกว่ายากมากนะครับ วี ไปแบบ basic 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 อย่าน้ำเดือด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  น้ำเดือดละเดือดละเดือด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 พล่านเลยเดือดพล่านเลย โอ้ หายไปเกือบครึ่งหลอดอะ โอเคไปต่อ พุ่งไปเลย เฮ้ยเหี้ยแม่งโดนดัก เฮ้ย โดนดักซะได้ โอเคเอาใหม่ พุ่งทะยานฟ้าไป เฮ้ย ว้าวโอเค ทะยานฟ้าแค่นี้ เอ้ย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 ทะยานฟ้าไป เฮ้ยเดี๋ยวน้ำเดือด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  มีนิดเดียวดีกว่าไม่มี แต่ถ้าเกิดนิดเดียวเกินไปก็ไม่ได้ ทะยานฟ้า ลดกว่าครึ่งหลอดอ่ะคิดดู ทะยาน โดนดัก ยังผ่านอยู่เฮ้ย เศษน้ำนะเนี่ย สูตรอะไรเนี่ย PV เท่ากับ NRT อะไรครับ288 286นับเวลาทำไม เฮ้ย นับเวลาทำไมครับเนี่ย เอ้ย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว คือ เตาต้องร้อนใช่ไหม แล้วน้ำต้องมา อยู่ตรงกลาง แบบงงๆแล้ว ใช้ไอ้น้ำเหรอ เอ้าแล้วเข้าไปไงอ่ะ เข้าไปสิ โอ้โห210 วิ กำลังคิดอยู่ว่า ถ้าน้ำน้อยๆจะทำยังไง รีบไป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  ความดันจะระเบิดแล้ว ดัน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 อีก180กว่าวิ โอเค รีบไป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  โอเคไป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  ไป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  ไม่ไหวไม่ไหว160วิ โอเค อีก2รอบ คือ รอบนี้เป็นรอบตัดสินชะตาใช่ไหม น้ำ จะเข้าไม่เข้าขึ้นอยู่กับตอนนี้แหละ มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้า น้ำน้อยมันไม่เข้าเฟ้ย เฮ้ยมันยากนะเฮ้ยมันไม่ง่ายๆนะกดไปคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ย เอ้ย ขึ้นสุดแล้วก็ซ้ายเต็มที่ โอ้ yes ประมาณ2นาทีกว่าๆ3นาที 13.006 วินาที แรงดันหม้อระเบิด กาแฟเพียงแก้วเดียว ทำให้แรงดันระเบิด คือ เป็นเนื้อเรื่องที่สุดยอด มากครับ แล้วก็มาต่อที่ไหนเนี่ย ในป่านะฮะ โอ้ยเจ๋งเว้ย เฮ้ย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  เอาผ่านซะงั้นน่ะ ไปซิด พืชเหรอ อืม โอ้โห มันแปลกดีนะ พยายามอย่าโดนพืชเหรอ โอเคพยายามอย่าโดนพืชมันเหมือนไฟนะครับ แพ้แล้วนะ สีเขียวกลายเป็นสีดำ ก็พืชของพวกนาย มันเป็นพืชแปลกตาผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่องนะ เอ้ยพืชของพวกนายเป็นพืชแปลกตาเกินไป โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปะ เย้ ขึ้นเรืองแสง ลงแบบพิลึกพิลั่น ลงแบบ step step เป็น step ไป เอ้ยเชไอเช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  เชเอ้ย ใครเป็นคนคิดวะเนี่ย เครียดเลย ดูเส้นทางเดินของน้ำดิ โอ้ โอ้โหโอ้โห เสียงตอนเด็ดใบไม้นี่สุดยอดจริงเลย เหมือนจะมีทางลับด้วยนะ เอาแปลกแปลกแปลกไปเลย เย้ สีดำนี่เท่เลย อะไรอะ ใบไม้กินนะ แหวน ระวังแล้วได้อะไรอะ ในเมื่อมันไม่กินโชว์ โอ้ชิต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  โอเค ปล่อยปล่อยตรงนี้ต้องปล่อย ไม่ปล่อยไม่ได้ โอ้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 ถึงว่าดิ โอ้ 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 หักเลย อย่า กลับมาเถอะคนดี อย่าทำให้พี่ต้องผิดหวัง โอเคทางออก ทิ้งตัวมาสวยมาก เฮ้ย มีดักตอนสุดท้ายเหรอ โอ้ยังได้ทองอีกเฮ้ย โอ้ล่ะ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  เฮ้ย แดก แดกสักต้นไม้ อ๋อมีที่รองด้วย ไปเลย ไปแค่นี้แหละ <laughs> ฮีอ๋อ พอแล้วครับ <laughs> จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับกับเกม PUDDLE ครับผม มีสวิตช์เกมด้วยเหรอ อ๋อ สวิตช์เซฟชัดๆ เล่นนานๆแล้วน่าเบื่อ ไม่รู้ทำไม เฮ้ย มีคนเล่นเยอะขนาดนี้ด้วยเหรอ อะไรอะ โอเค โอเค จบเพียงแค่นี้ครับ